สวัสดีครับแม่แม่
ผม
FC ค่ะ วันนี้จะมาฝึกน้องถุงทองค่ะ
นั่งงวง
นั่งงวงค่ะ
ว่าจะเป็นหรือเปล่าเนาะวันนี้เนาะ
ฝึกน้องถุงทองหน่อย
เอาพี่ถือรอ จับรอเดี๋ยว
ไปหาอาหาร
ตาไปเอาอ้อยมาล่อก่อน มา ลอยนั่นแหละ
เดี๋ยวรอคุณตาก่อน
ฝึกถุงทองก่อนแล้ว ฝึกนั่งทางงวง เราก็ได้อาหารมาล่อแล้วครับผมนี่
ได้อ้อยมารอแล้ว
อ้อยอาหาร มาล่อมาล่อ เรียกว่าใช่ว่าชัดมาล่อน้องครับผมมาล่อมาฝึกนะ
เอามาฝึก
คือว่าเราฝึกสร้างเราต้องมีพวกของหวานๆเช่นกล้วยหรืออ้อย หรือนะเดี๋ยวใจเย็นๆอย่ากินอยู่
<laughs>
ถุงทองเอาอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เดี๋ยวใจเย็นๆจะกินอยู่เอา เก่งก่อน มาไปพี่มา เอามาเลย จับลงแล้ว
เอาลองฝึกดู
จับลงจับ
สิเป็นบ่เนี่ย
ลงเอา เดี๋ยว กบลง
<laughs>
ไม่
ก้มก้มลง
กบลง สูงแล้วสูงสูง
สูง
สูงแล้วสูง มาเดินอ้อมมา
เดินสิ
เดินมา มาเดินมามา มามา
สูง
มา ฝึกเดินได้ไหมมา
ฝึกเดินด้วย
เดินด้วยฝึกมาแล้วสูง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 แล้วสูงสูงสูงมา
ฝึกด้วยฝึกด้วย
มาอย่าโยนแขกเด้ออย่าโยนแขกเด้อ
ฝึกยกแฉก
อย่าโยนแขกเด้อ อย่าโยนแขกคุณเมียเด้ออย่าโยนแขกเด้อเอาไปสูง
<laughs> เผื่อได้ทำงานเนาะน้องถุงทองเนาะ <laughs>
โอเค โยนแขกลงไป เอานี่เอาโอเคนี่รับรางวัล
รับรางวัลก่อนเร็ว
รางวัลของคนเก่งเอา รับรางวัลของคนเก่งแล้วขอบคุณจับแล้ว
ครับผม
อ้าวขอบคุณครับสำหรับรางวัลคนเก่งครับผม โอ้ได้ไว้ใช่ปะถุงทองไม่เก่งใช่ปะ เก่งใช่ปะเอาอีกเอา เดี๋ยวมือห้องเปลี่ยนไล่นั่งเด้อในนั่ง ตามลงตามผมลงตามลงตามลง ลง
กอด
ลง เก่งไว้ใช่ปะมามาละมา
ดูยกขาพร้อม
มามามา
เดินสิลูก
มา บอกไงดีมาละมา ยนแป๊บปี
<laughs>
สูง
สูงสูง
มา มามา มาสูงสูง สูงสูง สูงไปหางัวฝุ่นกองเชียร์งัวกับเป็นกองเชียร์เด้อสูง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 
<laughs> เออสูง
สูงมามาไกลๆจะน้อยมันถึงสูง มา
คุณกองเชียร์พุ่น คุณตาพามาเลี้ยงงัวพร้อม
สูง มา มา
เออ
สูง มา มา มา
คนเก่ง
โอเค เอาลงได้
เอา โอเคดู โอเค โอเค
โอเค ลง ลงได้ ว่าอยากลง เฮ็ดใจพัดที่จะลงเลย มือนี่ เอา รางวัลของคนเก่ง เอาไป ครับก่อน
หญ้าก็งามงาม
เก่ง เออ เก่ง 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 มื้ออื่นเฮาต้องเอานั่งไล่นี่ นี่ เอาตะขอนี่เป็นแฮนด์มอไซค์ แล้วเฮาก็บิด มื้ออื่น มื้อนี้เอาแค่นี้ คร่าวๆ นี่ไปก่อน เอา มาเบิ่ง บ่ต้องเฮ็ดยาก เบิ่ง จับเบิ่ง จับหูเพิ่นเบิ่ง จับหูเลยเบิ่ง เอา ทางเท้าเห็นไหม เอา สูง สูง เออ เก่งเว้ย เบิ่ง เออ เก่งแล้วเว้ย
สะบัดขึ้นเลย
เก่งเลยวะ มา มาละมา
เออ
เก่งแล้วเว้ย เก่งแล้ว
เออ เก่งแต่ว่า สอนง่ายเว้ย
มา
เออ
มา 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 อย่าไปชนแต่ต้นไม้เด้อ สูง
เออ
สร้างหัวขาด สร้างหัวมีหัว คือหนังก็ว่า สูงเว้ย ลามา มา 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 โอ้ สูง สูง เอาแอคชั่นหล่อๆ กันเลย เอา เอา
แอคชั่นหล่อเร็ว
แอคชั่นหล่อๆ แล้วขาสวยหน่อย รอด้วย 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 รอด้วย
เออ
โอเค เออ มือนี้เลย ทำนี่ก็โอเค เก่งแล้ว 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 มื้ออื่นเขาจะให้จับนี่ มา ผมสมมุติ นี่ ให้จับจังซี่ เจ็บ เจ็บ เจ็บเลยเจ็บ เออ เจ็บ เขาก็นั่งสิแม่นบ่ แล้วเขาก็นั่งจับจังซี่ มื้ออื่นเขาก็เอาจังซี่ ให้มันนั่ง ให้มันยกเป็นก่อน ขั้นตอนแรกคือว่าให้มันยกเป็นก่อน ทีนี้ก็ เวลานั้น เวลาแขกนั่งถ่ายรูปปั๊บ ตัวเขาก็ถ่ายรูปได้ นั่น ตัวถุงทองเราเริ่มโชว์ได้แล้ว เอารางวัลของคนเก่งอีก
เอาขอรางวัลหน่อย
รางวัลของคนเก่งเอาไป มอบรางวัลให้คนเก่งกินก่อน เอาพักกินก่อน เอาพักก่อน พักกินก่อนนี่ จะค่ำ รางวัลของคนเก่ง เอา ขันเก่ง ขันเก่งก็ได้กินตัว ทำได้
ไปกินหญ้า ไปผุ่น ไปกินไม้ไผ่
กินหญ้าจะได้ยังบ่แล้ว เอาให้มันเจ็บๆ เป็นๆ แล้วก็นี่แม่นเนาะ ถุงทอง มา พี่ลองมาจับอีกทีเบิ่ง ลองเฮ็ดจังซี่เบิ่ง สูงเลย เออ สูง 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 สูง
บ่ได้
บ่ได้ เอาไหม เอาไหม คนแม่ดากลงนะแม่
มันบ่ฮู้เกี่ยวเด้ บ่ทันฮู้เกี่ยวเอา
สูง สูง สูง
บ่ทันฮู้เกี่ยวเอาคน
สูง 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 เอาลงก่อน บ่ได้
บ่ได้
บ่ได้ เอาไหม
บ่ทันฮู้เกี่ยว
เอาไหม เอาไหมก่อน เอาก่อน เอา บ่ต้อง เอาลายเก่าเบิ่ง
เอาลายเก่า
สูง สูง
เออ
เออ เออ
เออ เนี่ย ตั้งที่จังฮู้เอา เออ
อันนี้ยังฮู้เอา เออ มา มา
โอ้
มา มา เดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไปตัวเนาะ เขาค่อยเป็นค่อยไปตัว ให้มันแข็งแรงก่อน
อันนั้นงวงเขาก็ยาวนำเนาะ เขาเกี่ยวได้
มา มา มา
เออ ควรโบดบ่มาฝึกจักเทื่อเนาะ <laughs> กวนบทมัวแต่ไปโรงเรียนอยู่บ่ได้มาฝึกจักเทื่อ
สูงสูงเข้า ค่อยลงค่อยค่อยเอาลงค่อยๆบอกให้ค่อยๆเด้อค่อยๆ
เอาค่อยค่อย
ลงค่อยค่อยค่อยลงค่อย
ค่อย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 
ค่อยค่อย ค่อยๆแม่อย่าทิ่มแม่ทิ่มแขกตกตัว
อืม
ทีนี้เขาก็ลองนั่งจังซี่ เขาก็ยกขึ้นปั๊บ ค่อยๆไปเนาะ เออ ปัดปีสิก่อน มือนี้เขาเพิ่มเติมขึ้นไปเรื่อยเพิ่มเติมขึ้นไป <coughs> มือนี่ขั้นตอนนี้ก็คือว่าจังสี่ก่อนมันจังหูอ่ะคุณเป๊ะมาไหม โอ้ฟัน ตามลงตามลง ตามขาของมันลงมา
สูง
สูง ลงเลยนะ
เออเนี่ยง่วง
มา
ง่วงก็งอไว้เด้
มามามา
เออ
มา สูงไหมสูงเลยเว้ยมือเดียวเว้ย
<laughs>
บ่ฮอดมือนะเวลาไอ้แค่บ่ฮอดกี่นาทีแม่สั่งก็ฝึกยากเลย มา มาละมา มาสูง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  มามา มา มา สูงสูง
อ่ะสูงสูง
นักเรียนยานตกมามา สูงเนี่ย สูงมาสูงมามา อ้าวมามาสูงมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวลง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 
อ่ะลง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 ค่อยลงค่อยลง
ค่อยลงค่อยค่อย
อ่ะค่อยค่อยค่อย
ค่อย
ค่อยเออ
ตามตาม เออเอามืออื่นเดี๋ยวเขาเอาแบบใหม่อีกเอาวันนี้กินก่อน
ให้รางวัลคนเก่งก่อนเร็ว
คนเก่งก่อน
มื้ออื่นค่อยมาฝึกใหม่
น้อยๆมืออื่นเขาก็เอาอีกน้อยนึง มือเขาอีกน้อยนึงที่ก็เก่งหมดที่นี่เวลาเก่งนี่เขาก็นั่งสิปั๊บมันก็ยกขึ้นปึ๊บยกขึ้นปึ๊บเลย เอานี่รางวัลคนเก่ง เก่งเก่งเก่งเอา
สำหรับคลิปนี้น้องถุงทองฝากแม่ๆนะคะ
แม่ FC ที่มาเป็นกำลังใจครับผม เป็นกำลังใจให้น้องถุงทองหน่อยครับว่าเดี๋ยวจะฝึกให้นั่งลองนั่งงวงดูเนาะนั่งงวงถ่ายรูปนะ ขอบคุณครับแม่แม่ FC ที่คอยติดตาม ช่องพลายถุงทองของเรานะครับแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
ครับผม